ฮะ ไปนู่นเลยจ๋าไปบนเนินนู่นเลย เร็ว
นี่คือท่าโลกจำอีกท่าหนึ่งของพลายเดี่ยวหลับครับ มารับชมอีกหนึ่งเรื่องราวของพลายเดี่ยวหลับ ด้วยบุคลิกที่ชอบเดินเดี่ยว จึงมีชื่อว่าเดี่ยวนะครับ นอกจากนี้ยังมีนิสัยหลับง่าย สามารถยืนหลับได้ตลอดเวลา จึงมีชื่อพ่วงต่อท้ายว่าเดี่ยวหลับ และยังมีฉายาอีกมากมายครับ อย่างเช่นดื้อตาใส และในคลิปนี้จะนำเสนออีกหนึ่งฉายา นั่นก็คือ ยอดนักกวี มาชม ความน่ารักและความเป็นศิลปินของพลายเดี่ยวหลับครับ นี่ครับ เดินชมลำธารไม่กินน้ำนะครับ เดินชมเฉยๆครับ เบื้องหลังคือผืนป่า เดินลัดเลาะ ปกติช้างมาที่นี่ก็ลงเล่นน้ำทันทีครับ แต่สำหรับพลายเดี่ยวหลับแล้ว เดินเลาะริมน้ำนะครับ ชมธรรมชาติที่สวยงาม การสร้างเรื่องราวมากมาย จนเป็นเรื่องกล่าวขาน จึงเป็นที่มาของคำว่ายอดนักกวี มีสองนัยยะครับ คือวีรกรรม กับความเป็นศิลปินนั้น ก็ไม่ด้อยไปกว่าใคร จึงเหมาะที่จะเป็นนักกวีนั่นเองครับ นั่นคือสองสาเหตุเป็นที่มาของฉายานี้นะครับ ถึงอย่างไรก็ตามพลายเดี่ยวหลับนั้นมี FC มากมายจริงๆครับ นอกจากนี้ยังมีท่ายืน ท่ากินที่ไม่ซ้ำใคร และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว จนเป็นท่าโลกจำไปมากมายเลยนะครับ ตอนนี้พลายเดี่ยวหลับเดินชมธรรมชาติครับ นี่ครับทอดอารมณ์ไปกับ แมกไม้ สายธารนะครับ จากนั้นก็เดินตัดเข้าไปในป่าครับ นี่คือความสวยงามของธรรมชาตินะครับ บึงเล็กๆ และก็มีต้นไม้อยู่ทางด้านหลัง หลังจากที่พลายเดี่ยวหลับเดินลัดเลาะไปตามริมน้ำก็เดินทะลุเข้าไปในป่า เบื้องหลังคือทุ่งหญ้านะครับ นี่คือธรรมชาติของที่นี่ ตอนนี้พลายเดี่ยวหลับเดินลัดมายังทุ่งหญ้าแล้วครับ
กลับเว้ยกลับ
น่าจะมองเห็นอะไรสักอย่างครับ
ลำแน่
เห็นเก้งนะครับ
เดี๋ยวมาทางนี้ละ
ยืนมองสักพักหนึ่งก็เดินทางต่อไป
นู่นเลยจ๋าไปบนเนินนู่นเลย เร็ว โอ้โห
จากนั้นก็โชว์ท่าโลกจำครับ
โอ้โห
นี่ครับ
คนถ่ายก็ทำท่าดู
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ1 วันพันท่า
นี่รอยรถเจ้าหน้าที่
สามารถที่จะมี
ที่เขาด่ามาก
ท่าทางที่ น่ารักแล้วก็ไม่ซ้ำใครครับ จนกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตอนนี้เดินผ่านทุ่งหญ้ามาแล้วนะครับ กำลังจะตัดเข้าไปในป่าอีกครั้งหนึ่ง เดินทะลุแนวป่านี้ไปก็เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับอยู่ท่ายืนของพลายเดี่ยวหลับครับ เห็นอะไรอยู่ในป่าหรือเปล่านะครับ ยืนจ้องมองสักพักหนึ่ง จากนั้นก็เดินต่อไปครับ นี่คือเหตุการณ์ช่วงแรกๆที่พลายเดี่ยวหลับได้โชว์ตัวนะครับ แอดมินเพิ่งมีโอกาสได้นำเสนอ หลังจากเหตุการณ์ตอนนี้พลายเดี่ยวหลับก็เดิน ไปยังบริเวณน้ำตกกองแก้ว ยังไม่ได้ไปเจอกับพลายนิ่งนะครับ หลังจากนั้นพลายเดี่ยวหลับจึงเดินวนไปที่ น้ำตกเหวสุวัตแล้วก็กลับมาที่ผากล้วยไม้ จากนั้นก็เดินกลับมาบริเวณนี้อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นจึงไปหาพลายนิ่งนะครับ เหตุการณ์ตอนนี้เป็นครั้งแรก ที่พลายเดี่ยวหลับ เดินมาใกล้กับศูนย์บริการนักท่องเที่ยว แต่ยังไม่ได้ไปพบกับพลายนิ่งนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทะลุแนวป่า เพื่อเดินตัดไปยังถนนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับเดินอย่างใจเย็นนะครับ นี่เดินทะลุ มาริมถนนแล้วครับ
พี่บอยเรียกพี่บอยดิ โทรหาเลก้าดิโทรหาเลก้าดิ
มองไปยังศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ
มานี่มานี่เร็วมานี่
บริเวณนี้เรียกว่าคลองกระรอกนะครับ อยู่ใกล้กับ ที่พักของนักท่องเที่ยว เลยจากที่พักไปก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ตอนนี้เดินไปตามถนนแล้วครับ นี่คือเหตุการณ์ช่วงหนึ่งของพลายเดี่ยวหลับครับ ยังมีภาพที่น่ารักและความประทับใจ ซึ่งตอนนี้พลายเดี่ยวหลับอยู่บริเวณ ผาเดียวดายอยู่นะครับ การกลับมารอบนี้ของพลายเดี่ยวหลับนั้น สร้างความประทับใจและ อยู่นานจนหายคิดถึงเลยครับ